Unders, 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 unders.
สันเปิดเอแต่กูสเตทฝาดโทษทีแล้วคนละเวทมันคนละเกตว่าถึงมันดิดมาทั้งหมดมันยังเด็กๆอ่ะกูฟังแต่หีตดยังมีสเต็ปกว่าไปว่ามึงกลับไปเสพกันโดนกูเตะปากมึงบ่นว่าอยากรวยคุยเล่นเบ็ดบาทไม่ได้หายกูแดกอย่าเสื่อมมาเอ็ดได้แกสันดานเฮียอย่าเอาเป็นแบบอย่างกูไม่ให้เลสเปคกูมีแต่เย็ดเป็ดแต่กูฟ้องแม่มึงแน่ได้พอมึงแอบไปเย็ดเด็กแล้วกูตบมึงดังแป๊บไม่ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์กันที่มึงดิดกูมาไม่มีราคามันยังไม่เจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช่กี่อัดใบพ่อมึงไม่ตายมึงก็โลโลนเอาส้นตีนไม่เชื่อมหน้ามึงก็โบโทนแล้วกูด่ามึงร้องไห้อยู่ในยูทูบมึงมาทำกลางทำซ่าเดี๋ยวเบ้าหน้ามึงมาดูตุ๊ดไอเด็กเหี้ยมากันไปฝูงมึงโดนกูเก็บเรียบมึงมาเบียวเป็นเสือมึงโดนกูเด็ดเขี้ยวแล้วมึงโดนตำรวจจับไปแอบดูเด็กเยี่ยวโทษเด็กเหี้ยระดับมันต่างกันมันห่างกัน7ชาติโดนไปรามเดียวมึงคงจะเจ็บปวดมากแต่ไปไม่โดนด่าเดี๋ยวมึงจะโดนขวดฟาดแล้วกูส่งมึงอย่างดีแต่เอาตำรวจไปตรวจบ้านแล้วจะวัดโอสคูลหรือว่าเลแบ็กมึงหิวคำหิวรามเดี๋ยวกูเปแรปกูฟัง P9D และก็เอซับที่แดกบิ๊กแล้วมันเมาพวกกูเทแคปมึงไม่มีสิทธิ์จะเทียบกูมึงกลับไปนอนน้องตั้งแต่หัวจะหลดตีนให้มึงมองย้อนเปรียบกูมหาสมุทรแต่มึงน้ำคลองน้องมึงดิดกูไม่ได้ครึ่งไม่ต้องมองคอนคุยมึงโดนกูฆ่าตายแหลกเพลงมึงไม่ต้องทำมึงกลับไปเล่น Y8 แล้วกูเห็นมึงสายฟรีกูมีสกินควายแจกที่มึงโดนจานตีว่ารู้สึกงานไม้แม่ไปเด็กเคียมึงมันดื้อรั้นจังมึงก็รู้ว่าละห่างว่าละต่างชั้นกันกูเขียนรามลงกระดาษแบบไม่เคยซ้ำกันเพราะในหัวสมองกูก็มีเป็นร้อยล้านคำแล้วมึงบอกจะดิดกูก็ดิดมาไม่ต้องให้เพื่อนรอเด้งเปรียบมึงไปโกนเลยไม่สัตว์เดี๋ยวกูไม่วอเด้งมึงรอเพลงกูปล่อยแต่มึงรอโยกรอเด้งเห็นมึงลั่นไม่หิวเต็งกูซัดลงดินไปนอนเล่นที่มึงคิวกูไม่ตายเพราะว่ากูมีโทเทมมึงบอกตัวเองเป็นพิษบูให้มึงเป็นแค่โกเด้นลังกูฟังมึงขาดขึ้นซะยิ่งกว่าดาบโอเด้งแล้วถ้ามึงอยากสนุกมึงอยากกระตุกมาโดนเส้นมึงอยากทะลึ่งมึงกลัวส้นตีนเจอส้นตีนเอ็นช้ามึงโดนกูเตะกระเด็นกระดอนยิ่งกว่าเป็นบอลเป็นบาสต่อยด้วยหมัดฮุกกูรวมเป็นชุดไปเต็มกราฟแล้วกูแลไปโคตรคูมึงยืนดูยืนอึ้งปากค้างพูดไม่เข้าหูระวังไอ้หนูจะปากช้ำแรปมึงยังไม่สุดกูว่ามึงหยุดดีกว่ามั้งเชิญมึงเข้ามาบูดิทำให้รู้ว่าต่างชั้นเห็นมึงทำมาหลายปีกูฟังอีกทีมึงก็ยังกากอย่างนั้นกากอย่างนั้นและมึงแล้วจะไม่ได้ขึ้นมึงอย่าทะลึ่งมาแซะกูแรปมึงยังกระโปรงฟังกี่ประโยคก็แพ้กูคือว่ามึงกากจากมึงคนระดับกันแรปกูแรปกูฉันเลยยังมีบทแต่ตีมากบไปแทททูปากบอกจบแต่ทำเพลงมาดิดกูกูมั่วหรือมึงรวยสัตว์มึงกลับไปคิดดูสงสัยยังมีบทมึงเลยกระบทมาดิดกูไอ้สัตว์
Unders, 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 unders.
ถึงฝันมันจะไกลไม่เป็นไรกูต้องเอื้อมไปอีกอุปสรรคมาแค่ไหนกูก็ไหวเพราะว่าเครื่องกูติดคุยเลยไอสัตว์นี่ปัจจุบันไม่จมปักกับเป็นเรื่องอดีตกูยังคงโฟกัสต่อเนื่องไปอีกแต่งรำให้สัมผัสให้มันเชื่อมกับบีดมึงไม่ชอบกูมึงก็เลื่อนไปดีจะแรปมึงก็แรปมึงจะเอื้อนมึงก็เอื้อนไปดีแล้วกูรันกันทุกแนวจะไปแถบแล้วว่าโอแล้วตั้งแต่เกิดจนกูเติบจนกูโตแล้วสไตล์กูไม่ซ้ำมึงก็สีเรนโบว์มึงดูกูดึงกูไปคิวเขาเรียกวิถีเอนโซทำหน้าปวดคิวให้มึงแดกอีโนมีผัวมีผลแล้วมาหัวมีโน ปากมีหมาในสมองมีโคงบอกเพลงกูไม่ดังโถยกำมือตัวที่โฟไอสัตว์มาหุบปากไอ้กากเถียงพ่อเถียงแม่มึงรู้ไอ้เหี้ยไอ้บาปทำตัวหยาบๆโดนกูซัดที่ปากช่วยอยู่นิ่งๆอย่าไปพลาดีกว่าไอ้สัตว์และพลังกูเต็มร้อยไม่น่าชาร์จอีกพวกกูบรรจงเขียนรามมาตะคูแบบว่าคลาสสิกคำกูอย่างคมเยือกเย็นเหมือนกับอาร์กติกแรปโคตรไหวเร็วแรงยิ่งกว่าฟาสสิบความกูเฟี้ยวโคตรสแวกแก๊กคำศัพท์มึงยังกระเจียวก็แดดมันแรปแรปตีนกูมึงเอาไปเคี้ยวอร่อยดังจอบแจ๊บแม่มึงตื่นมากลางดึกเพราะเสียงได้ก๊อกแก๊กแล้วพลังกูจัดเต็มแบบว่าทรงเครื่องเคี้ยวกูเลิกกระเซ็นอยู่ในดงอยู่ในวงเชือดฝันมันจะเป็นไม่เป็นไรกูยังคงเอื้อมโลกหมดเพลงปิดเองไม่ต้องมีคนเชื่อมเปรียบกูไป AK เพิ่มมึงแค่อัดลมเปลี่ยนจากการอัดเพลงสับกลับไปอัดคนไหนแค่ไปโตเต็งเดี๋ยวกูเอาหมัดชนวัดกันในตัวเพลงเซียนยังกระด่าคนคุยมึงไม่ต้องมาพาไม่ต้องมาอ้างก็ต้องมาแพ้ก็ต้องมาพังไม่ต้องร้องงอแงมาตั้งแกงก็ได้เดี๋ยวกูจะดิสให้มึงร้องไห้มาเลยก็ได้ไม่มีต่อให้เดี๋ยวกูจะซัดเต็มแรงกูแรปฟลิปสลับคำให้มันฮิปให้มันซิกแซกบอกลูกพี่มึงอย่าเก่าเดี๋ยวได้แอดมิดเดี๋ยวกูโดดไปทุบหน้ามึงได้พิกแอคให้มึงทางแกงเข้ามาแรปดิสเคียวมึงทางแกงมากับคิดแคทเมียมึงสวยดีมาแจ๊ดดีส่วนเพลงมึงจะดิสมึงก็ดิสเพราะกูฟิตและไอ้เสี่ยวอยากจะดิสไอ้ชะตาจะขาดเชื่อมึงเตรียมตัวอย่าปากกากระดาษเดี๋ยวกูตัดสิทธิ์เดี๋ยวกูกากระบาดคือเพลงมึงดูโง่มันดูกากไอ้สัตว์คนในแก๊งมึงมีแต่ตัวประหลาดอย่ามาติดตัวกูกูก็โรคระบาดพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมึงได้กระอักเดี๋ยวกูซัดมึงทีเดียวให้หน้าสะบัดและระดับโลกกระจอกอย่ามาเทียบกับสัตว์อยู่ในเกมมันก็ได้ไม่แค่เบี้ยกากากเสริมไม่เข้าเรื่องเดี๋ยวได้เดี้ยงไอ้สัตว์แล้วคือป่าไม่ตั้งสรรค์มันคนเงียบดีกว่ามึงทำตัวเฮี้ยๆเดี๋ยวกูเรียกมาด่าแล้วสัตว์เป็นคนผิดที่ไอ้เฮี้ยมากลางมึงมันต่ำตมไม่แค่ดินให้มันเตี้ยระดับแล้วคือแกมึงมากาดเดี๋ยวกูซัดให้มันเกลี้ยงตำหนักระดับแค่ตำบลอย่ามาเทียบจังหวัดแรปมึงไม่คมแต่มันเฮี้ยไอ้สัตว์ดิไม่ได้ขึ้นมึงคงเครียดกันหนักแล้วพวกมึงจะได้อึ้งตอนมึงเทียบประวัติป่ามึงคนดีมันมีหมามาขุดมึงมาน้ำคลองกูมาหาสมุดสามมึงกลัวจัดตอนกูบุกไปหาทำพบวาจนมึงขาสะดุดเห็นกูไม่สนและสนุกสนานเฮียกูเป็นคนไม่ใช่สวนสนุกแต่มึงมาตอบมาสรุปคำถามตอบมาไม่ถูกเรามาหัวจะหลุดแล้วกูเป๊ปน้ำท่อมอยู่ในแก้วเยติที่กูรับไปทุกท่อนเนี่ยมันแค่เบสิกกูปล่อยคำแบบมันยังยังบรรลุเคเด็กกูเตะคำไม่เคยซ้ำมันกูเป็นเมจิกเห็นโม้มึงเจ๋งจะมาดิสแรปโชว์ยิงมึงกระเด็นมึงกระทิกแท็กโทเธอมาสะกิดเพราะกูอยากโดนเช็คโทษที่กูเทคนิคไม่ได้เรียนเทคโนแล้วกูด่ามึงร้องไห้ไปบอกพ่อมึงไปที่กูลบเพื่อนทิ้งมึงกูไม่ชอบมึงไงคุยอะไรเสียมึงกับข้อมึงไปแล้วกูบอกแม่มึงตอมแปลว่าพ่อมึงตายไงควายโยโยโยทำทรงเก่ามี power พอโดนเขาล่อมึงพร้อมไหวแล้วคุยกูใหญ่เบ้อเลอกูเย็ดหีแม่มึงร้องไห้ไอ้สัตว์ ถึงฝันมันจะไกลไม่เป็นไรกูต้องเอื้อมไปอีกอุปสรรคมาแค่ไหนกูก็ไหวเพราะว่าเครื่องกูติดคุยและไอสัตว์นี่ปัจจุบันไม่จมปักกับเป็นเรื่องอดีตกูยังคงโฟกัสต่อเนื่องไปอีกแต่งรำให้สัมผัสให้มันเชื่อมกับ beat มึงไม่ชอบกูมึงก็เลื่อนไปดีจะแรปมึงก็แรปมึงจะเอื้อนมึงก็เอื้อนไปดีแล้วกู run กันทุกแนวจะไปแถบแล้วว่าโอแล้วตั้งแต่เกิดจนกูเติบจนกูโตแล้วสไตล์กูไม่ซ้ำมึงก็สี rainbow มาดูกูดึงกูไปคิวเขาเรียกวิถีเอนโซทำหน้าปวดคิวให้มึงแดกอีโนมีผัวมีผลแล้วมาหัวมีโน ปากมีหมาในสมองมีโคงบอกเพลงกูไม่ดังโถยกำมือตัวที่โฟไอสัตว์มาหุบปากไอ้กากเถียงพ่อเถียงแม่มึงรู้ไอ้เหี้ยไอ้บาปทำตัวหยาบๆโดนกูซัดที่ปากช่วยอยู่นิ่งๆอย่าไปพลาดีกว่าไอสัตว์และพลังกูเต็มร้อยไม่น่าชาร์จอีกพวกกูบรรจงเขียนรามมาตะคูแบบว่าคลาสสิกคำกูอย่างคมเยือกเย็นเหมือนกับอาร์กติกแรปโคตรไหวเร็วแรงยิ่งกว่าฟ้าสิบความกูเฟี้ยวโคตรสแวกแก๊กคำศัพท์มึงยังกระเจียวก็แดดมันแรปแรปตีนกูมึงเอาไปเคี้ยวอร่อยดังจอบแจ๊บแม่มึงตื่นมากลางดึกเพราะเสียงได้ก๊อกแก๊กและพลังกูจัดเต็มแบบว่าทรงเครื่องเคี้ยวกูเลิกกระเซ็นอยู่ในดงอยู่ในวงเชือดฝันมันจะเป็นแต่ไม่เป็นไรกูยังคงเอื้อมโลกหมดเพลงปิดเองไม่ต้องมีคนเชื่อมเปลี่ยนกูไป AK เพิ่มมึงแค่อัดลมเปลี่ยนจากการอัดเพลงสับกลับไปอัดคนไหนแค่ไปตัวเต็งเดี๋ยวกูเอาหมัดชนวัดกันในตัวเพลงเซียนยังกระด่าคนคุยมึงไม่ต้องมาพาไม่ต้องมาอ้างก็ต้องมาแพ้ก็ต้องมาพังไม่ต้องร้องงอแงมาตั้งแกงก็ได้เดี๋ยวกูจะดิสให้มึงร้องไห้มาเลยก็ได้ไม่มีต่อให้เดี๋ยวกูจะซับเต็มแรงกูแรปฟลิปสลับคำให้มันฮิปให้มันซิกแซกบอกลูกพี่มึงอย่าเก่าเดี๋ยวได้แอดมิดเดี๋ยวกูโดดไปทุบหน้ามึงได้พิกแอคให้มึงทางแกงเข้ามาแรปดิสเคียวมึงทางแกงมากับคิดแคทเมียมึงสวยดีมาแจ๊ดดีส่วนเพลงมึงจะดิสมึงก็ดิสเพราะกูฟิตและไอ้เสี่ยวอยากจะดิสไอ้ชะตาจะขาดเชื่อมึงเตรียมตัวอย่าปากกากระดาษเดี๋ยวกูตัดสิทธิ์เดี๋ยวกูกากระบาดคือเพลงมึงดูโง่มันดูกากไอ้สัตว์คนในแก๊งมึงมีแต่ตัวประหลาดอย่ามาติดตัวกูกูก็โรคระบาดพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมึงได้กระอักเดี๋ยวกูซัดมึงทีเดียวให้หน้าสะบัดและระดับโลกกระจอกอย่ามาเทียบกับสัตว์อยู่ในเกมมันก็ได้ไม่แค่เบี้ยกากากเสริมไม่เข้าเรื่องเดี๋ยวได้เดี้ยงไอ้สัตว์แล้วคือป่าไม่ตั้งสรรค์มันคนเงียบดีกว่ามึงทำตัวเหี้ยๆเดี๋ยวกูเรียกมาด่าแล้วสัตว์เป็นคนผิดที่ไอ้เหี้ยมากลางมึงมันต่ำตมไม่แค่ดินให้มันเตี้ยระดับแล้วคือแกมึงมากาดเดี๋ยวกูซัดให้มันเกลี้ยงตำหนักระดับแค่ตำบลอย่ามาเทียบจังหวัดแรปมึงไม่คมแต่มันเหี้ยไอ้สัตว์ดิไม่ได้ขึ้นมึงคงเครียดกันหนักแล้วพวกมึงจะได้อึ้งตอนมึงเทียบประวัติป่ามึงคนดีเหมือนมีหมามาขุดมึงมาน้ำคลองกูมาหาสมุดสามมึงกลัวจัดตอนกูบุกไปหาทำพบวาจนมึงขาสะดุดเห็นกูไม่สนและสนุกสนานเฮียกูเป็นคนไม่ใช่สวนสนุกแต่มึงมาตอบมาสรุปคำถามตอบมาไม่ถูกเรามาหัวจะหลุดเดี๋ยวกูเป๊ปน้ำท่อมอยู่ในแก้วเยติที่กูรับไปทุกท่อนเนี่ยมันแค่เบสิกกูปล่อยคำแบบมันยังยังบรรลุเคเด็กกูเตะคำไม่เคยซ้ำมันกูเป็นเมจิกเห็นโม้มึงเจ๋งจะมาดิสแรปโชว์ยิงมึงกระเด็นมึงกระทิกแท็กโทเชิญมาสะกิดเพราะกูอยากโดนเช็คโทษที่กูเทคนิคไม่ได้เรียนเทคโนแล้วกูด่ามึงร้องไห้ไปบอกพ่อมึงไปที่กูลบเพื่อนทิ้งมึงกูไม่ชอบมึงไงคุยอะไรเสียมึงกับข้อมึงไปแล้วกูบอกแม่มึงตอมแปลว่าพ่อมึงตายไงควายโยโยโยทำทรงเก่ามี power พอโดนเขาล่อมึงพร้อมไหวแล้วคุยกูใหญ่เบ้อเลอกูเย็ดหีแม่มึงร้องไห้ไอ้สัตว์